สบายดีทุกคน มื้อนี้อยู่บ้านนาเมือง หาดนาเมืองเพิ่นกำลังสิเปิดประมาณวันที่ 8 นะครับ เราก็เลยมาเบิ่งเพิ่นออกกำลังกาย อันนี้ทีมเรือแม่นบ่ทีมเรืออีหยังเรืออีหยังชื่อหยังฮะ ดอกฟ้า ดอกฟ้านาเมือง อันนี้บ่วัดนี้บ่อ๋อนึกว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นออกกำลังกายทุกคนเบิ่งว่าป่าแซมคู่ปีบ่เบิ่งแต่ออกแล้วป่ะบ้านเฮาเลยซ้อม5มื้อมาแข่งเลย <laughs> อันนี้ผมเตรียมตัวเพิ่นว่าสิไปแข่งประมาณมิถุนาเพิ่นบ่เดือน 5เดือน 6เพิ่นบ่เดือน 4เดือน 5แข่งอยู่ไสเวียงจันทน์โอ้ป่าอยู่นี่ท่าแขกนะครับตรงกับนครพนมเพิ่นสิขึ้นไปแข่งอยู่เวียงจันทน์ตรงข้ามกับหนองคายป่านึกว่าเพิ่นเล่นแบบเล่นกล้ามเล่นเวทบ่แม่นซ้อมเรือแบบซ้อมแบบเอาจริงจังเลยจักฝีพายครับนี่เท่าใด
ตัวบวก
ฮะ
ซ้อมไปบวกกับฝีพายรับจ้าง
อ๋อรับจ้าง
แม่ไปรับจ้าง
ป่าแบบเป็นฟรีแลนซ์
แม่ใคร
รับจ้างผู้ใดสิจ้างก็ไปเบิด
จ้างก็ไปเบิด
ป่าโคตรโหดจักคนอยู่นี่
นี่คนกับเจ้าซ้อมน่าจะประมาณ10 ปลายว่าเฮาบ่ฮู้เฮาอยู่คนละทีมเฮากับบ้านเฮาอยู่คนละทีม
อ๋อ มีหลายทีมอีก
แม่
แล้วไปซ้อมอยู่ไสบัดนี้เจ้า
ลง
ซ้อมเลยบ่ได้แบบอันนี้นะออกนำกันนี่เฮ็ดนำกัน
บ่อยู่คนละทีมซ้อมกันคนละลำ
อ๋อซ้อมเฮือนคนละลำแต่ว่าอันนี้ได้ซะ
เฮาเบิ่งกับเจ้าซื่อ
ออก อ๋อ
เดี๋ยวมีทีมซ้อม
ของซุมเจ้ามีแบบนี้เหรอ
มีคือกัน
โอ้เฮ็ดอันนี้ไปเลยเดี๋ยวก่อน
มีคือกันเบิด
นึกว่าเพิ่นเล่นกล้าม <laughs> ว่าเป็นครั้งแรกนะที่เห็นแบบฝ่าเพิ่นซ้อมเรือแบบจริงจังแบบเป็นอาชีพเลยอ่ะพายเรืออาชีพเลย
เป็นอาชีพเลย
คือเคยไปแข่งฝั่งนั้นปะฝั่งนั้นก็ไป
เจ้าหากันเริ่มปีแรก
อ๋ออันนี้เพิ่งเริ่มปีแรกซุมเจ้าเด้
เคย
ไปแข่งอยู่ไส
แข่งภาคกลางแถวพวกอ้ายนี่เราเคยไปกำแพงเพชรบ้านท่าหลวง
บ่ ปาดเอาเบิดไปฮอดภาคกลางไปฮอดกำแพงเพชร
แม่
อ่าทุกคนสุดยอดอีหลีมันอย่างอันนี้มันนักจำได้
ทรายในตกมีทรายแล้วมันอยากนี่
โอ้มันถือไว้ให้ดู <laughs> โอ้โหเท่าไหร่นี่10 โลบ่ฮอดบ่5 โลโอ้คักอยู่เลยทุกคนแบบมีอันนี้เลยเนื้อหมุนแบบอย่างดี ว่า อันนี้ก็เป็นฝีพายน้ำเดียวบ่ อันนี้น้อยนี่นะ เป็นรุ่นน้อยบ่หรือจังไร รุ่นน้อยเฮือหยังอันนี้ <laughs> อ๋อช่วงนั้นเขาเจ้าเลย ว่า จักโลอันนี้
ข้างละ30
ข้างละ30ผู้60บ่นี่
ประมาณ
แม่นหรอ
ประมาณ
ว้า ว้าวฟิตขนาดพลังแขน โอ้โหพลังแขนสุดยอดนี่ โอ้โห ป่าทุกคนใช้มือแบบสุดยอดที่เลยวะ โอ้โห ป่า <laughs> อ๋อสุดยอดครับหมอน้อยๆเองครับ โอ้โห เอามาถือให้นะจิจับเบิ่งดูว่าน้ำหนักมันเท่าไหร่ เขาเจ้าแบบรีโนเวทเอสเองไปเลยเนาะ ถังอันนี้ถังน้ำ เดี๋ยวมัน น่าจะประมาณ30 30โล ป่าเขาเจ้าแบบ สุดยอดเลยทุกคน แบบซ้อมเรือเพื่อที่จะไป แข่งนะครับซ้อมไว้แบบซ้อมไว้ แล้วแบบซ้อมทุกแรงด้วยนะแบบแต่ละคนแบบกล้ามแขนกล้ามท้อง โอ้โหรวมกัน ซ้อม สุดยอดเลย <laughs> นึกว่าแบบเพราะว่าผมมาเห็นสองมื้อนะผมมาตอนมืดๆนะผมเห็นเขาเจ้าออกกำลังกายผมนึกว่า เพื่อนออกกำลังกาย อัน เวทนะเล่นกล้ามว่าใดมาเมื่อนี้ เห็นว่าเขาเจ้าแบบ กำลังสิลงพายเรือ ซ้อมเรือพาย ทุกคน เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก ที่หาดอันบ้านนาเมือง นี่แหละกำลังสิลงเนี่ย โอ้ น่ะทางใต้นะครับกำลังสิลง อันนี้จักฝีพายครับนี่ เหือนี่เหือชมเจ้าอ่ะนี่เหรอ
เรือซ้อม
จัก ซ้อมจักคน สาวป่า จักเมตรนั่นนะ จักเมตรยาว19 เมตรป่า ว่าซ้อมเนาะ นี่หาดบ้านเมืองเดี๋ยวเขาสิ พาลงไปเบิ่งข้างล่างว่าจะเป็นจังไรทุกคนบรรยากาศยามเย็นดวงอาทิตย์กำลังสิตกนะครับ ตอนนี้5:22เมื่อน่ะมาแบบเห็นวัยรุ่นมาถ่ายรูปหลายแฮงแต่ว่าเรามันมืดแล้วเราก็เลย บ่ได้เก็บภาพนะครับอันนี้เขาเจ้ากับมืดแล้วเขาเจ้ากับเมือแต่มื้อนี้ก็สิ พาทุกคนลงไปเบิ่งว่าสิเป็นจังไดนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ไปแล้วสวัสดีครับ